ยอดวิวพ่อหน่องเนี่ยนั่น
ครับ ยอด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  ว้าว ตาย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  ป้าป้าป้าเลยน้ำ
สีม่วงเหรอ
สีไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
สีแดง
โอเค
กับสีม่วง
หนูเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมนี่
ใช่
เสร็จแล้วโอ้หนูมาระบายสีที่บ้าน
ใช่
ตัวอะไรลูกนี่
สี
สีเหรอ อ๋อ หนูเก่งจังเลยนะ
ไปนะคะ เร็วลูกเร็ว
ไม่หายอะไรนะคะ
มองกล้องด้วย
ไม่หายอะไรนะคะ
นี่อย่าเสีย ครับสุคน เขากำลังงามๆคันแทขาดอาบูย เบิงฝนบ้านผมนะครับ น้ำบ้านผมไหมอันนี้น้ำแถวน้ำปลานะครับ แห้งอีหลีพี่น้องเฮา สุคนมึงนี่ล่ะ <laughs> ขาดแต่ที่ต้นเขากำลังงามไหม เอาบ่อยู่เลย ใหญ่หลาย น้ำมาหลายน้ำปลา